กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องโยสาวลาวใต้นะจ้า มื้อนี้กะน้องโยกะสิมีมารีแอคชั่นเนาะ ช่องพี่นี่เด้อ กะฝากไปติดตามรับชมช่องพี่เพิ่นได้เด้อจ้า น้องโยกะขอขอบคุณขอบใจพี่เพิ่นเนาะ ที่น้องโยเอาคลิปเพิ่นมารีแอคชั่นนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้เนาะ น้องโยกะสิมารีแอคชั่นเนาะ หนังทีมหมูป่าเนาะ ที่มีดาราไทยเนาะ เวียร์ดาราช่อง 7 หั้นนะพ่อแม่พี่น้อง น้องโยหั้นบ่รู้ชื่อจริงเพิ่นเนาะ กะกราบขอโทษขออภัยเด้อ ที่เพิ่นไปแสดงเนาะ กะสิเป็นหนังทีมหมูป่าเนาะ ที่เป็นข่าวดังเมื่อหลายปีก่อนเนาะ เพิ่นกะเอามาทำเป็นหนังเนาะ อยู่ต่างประเทศนั่นเองจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมคลิปนำกันเนาะ ว่าจะสนุกขนาดไหนเนาะ แล้วก็มาฟังคอมเมนต์ต่างชาติเนาะ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ว่าเป็นแนวใดนั่นเองจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า
Are trapped in the...
It's insane.
13.
ว้าว
Go out now.
Against very
น่าเบิ่งขนาดเนาะ
พวกเราจะไม่ถอยจนกว่าเจอเด็กทุกคน
Skill none of the rest of us have. We do nothing, we'll be bringing them out dead for sure.
Yes. I expect casualties.
Johnny, okay?
Yeah, I'm okay.
We can make it.
ขึ้นอันดับ1ยอดวิวสูงสุด 30 ประเทศทั่วโลก กับภาพยนตร์เรื่อง 13 Lives ภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่า เสียงชื่นชมจากผู้ชมดีเกินคาด หลายคนชื่นชมวีรบุรุษถ้ำหลวง ยกมีลุ้นรางวัลออสการ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Touch Studio อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีคอมเมนต์และเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคย ต้องเรียกว่าตอนนี้นะครับฮิตกระฉูดกันเลยทีเดียวสำหรับภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง 13 Lives ภาพยนตร์ที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงกับภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่าทั้ง 13 ชีวิตนะครับ 13 Lives ถูกฉายแบบจำกัดจำนวนโรงนะครับ แต่ว่านำมาฉายผ่านระบบวิดีโอสตรีมมิ่ง Prime Video ของ Amazon ส่วนสาเหตุที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถูกนำมาฉายทางระบบสตรีมมิ่งก็เนื่องมาจากว่าถูกวางให้เป็นตัวชูโรงและดันยอดผู้ใช้บริการของ Prime Video นะครับ เพื่อเบียดกับผู้ให้บริการวิดีโอเจ้าอื่น ส่วนที่ฉายแบบจำกัดจำนวนโรงนะครับ ก็เพื่อให้เข้าหลักเกณฑ์ในการส่งเข้าประกวดชิงรางวัลออสการ์ และล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพยนตร์ผ่านโรงภาพยนตร์นะครับรวมถึงระบบวิดีโอสตรีมมิ่งก็ปรากฏว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีคนดูผ่าน Amazon Prime สูงเป็นอันดับหนึ่งมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับ เกาหลี อังกฤษ ออสเตรเลีย และอีกหลาย ๆ ประเทศ เรียกว่าแทบจะทุกทวีปเลยก็ว่าได้ และในส่วนของจำนวนภาพยนตร์นะครับ เทียบเฉพาะใน Amazon Prime ผู้ชม 13 Life มีจำนวนมากกว่าหนังที่มาเป็นอันดับ 2 3 และ 4 รวมกันด้วยซ้ำ และนอกจากนี้นะครับยังใช้เวลาเพียงแค่ 10 วันในการทำสถิติ เป็นหนังที่มีคนดูมากที่สุดเป็นอันดับ 7 บน Amazon Prime ในปีนี้อีกด้วย และแฟนภาพยนตร์ชาวต่างชาตินะครับ พวกเขาจะมีมุมมองอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้หลังจากที่ได้ชมไป เรามาฟังกันเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับสำหรับคนแรกคนนี้กล่าวว่า ตอนนี้โลกได้เห็นจริง ๆ แล้วว่าทำไมฮีโร่เหล่านี้ถึงสมควรได้รับการยกย่อง เรื่องราวนี้มันเหมือนกับปาฏิหาริย์ไม่เพียงแต่การดำน้ำที่ทัศนวิสัยจำกัด แต่ว่ายังมีพื้นที่ที่คับแคบมาก โอ้ ฉันจะไม่ยกย่องพวกเขาที่พาเด็กและโค้ชออกมาจากถ้ำไม่ได้เลย และขอส่งคำอธิษฐานเพื่อหน่วยซีลชาวไทยที่เสียชีวิตด้วย มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ว้าว ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความระทึกขวัญที่น่าเหลือเชื่อได้ตลอดทั้งเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันที่ยังไม่รู้เรื่องผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้ ความจริงที่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เน้นไปที่ทุกคนที่ช่วยเหลือนั้น เป็นเรื่องที่สวยงาม การได้เห็นอาสาสมัครเปลี่ยนเส้นทางน้ำและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ขาดแคลนอุปกรณ์นั้น ยอดเยี่ยมมาก เรื่องนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นภาพยนตร์ที่สำคัญ ฉันหวังว่าผู้คนจำนวนมากจะเลือกดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อมาเป็นคนไทยนะครับ กล่าวว่า ในฐานะที่เป็นคนไทย มันถูกต้องทั้งหน้าตา อารมณ์ อากาศ ระบบราชการ ฉันชอบตอนที่คนเหนือพูดภาษาถิ่น ซึ่งต่างจากภาคกลาง ความยุ่งเหยิงของเต็นท์และผู้คน ฉันได้กลิ่นบรรยากาศที่นั่น และขอบคุณมากที่มีชาวนาอยู่ที่นั่นด้วย และจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็เลยทำให้มีคนกล่าวเสริมว่า เห็นด้วย ชาวนาเหล่านั้นเป็นวีรบุรุษเช่นกัน ชาวนาสละพืชผลเพื่อรับน้ำที่ระบายออกจากถ้ำโดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะชดเชยให้พวกเขาหรือไม่ พวกเขาเป็นวีรบุรุษอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับคนที่กล่าวชื่นชมว่า ทุกคนที่เกี่ยวข้องคือฮีโร่ ถ้าหากว่าทีมนานาชาติและผู้เชี่ยวชาญไม่ปรากฏตัวทันเวลา จะมีเด็กตาย 13 คน และหน่วยซีลอีก 100 คน ฉันร้องไห้เมื่อเห็นน้ำท่วมนาข้าว พวกเขาเป็นกลุ่มที่ยากจนที่สุด และสิ่งที่ฉันเห็นในข่าวไทยก็คือ พวกเขาปฏิเสธค่าตอบแทน เพราะพวกเขาถือว่าชีวิตสำคัญกว่า ต่อมากล่าวว่ามันเป็นหนังที่ดี หนังผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่ามันจับใจและเต็มไปด้วยความตึงเครียด แม้จะรู้ดีว่าเด็กๆรอดตายทั้งหมดก็ตาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ หนังเรื่องนี้น่าดู น่าจะได้ออสการ์แน่ๆ รอนฮาวเวิร์ดใส่ใจในทุกรายละเอียด ใช่ ฉันรู้เรื่องนี้ดีและจำมันได้ดี แต่ไม่รู้เลยว่ามันยากแค่ไหนที่จะพาเด็กๆออกไปภายใต้การดมยาสลบ ซึ่งมันเปิดมุมมองของฉันจริงๆสำหรับการเดินทางที่พวกเขาทำเช่นนั้น
สิ้นเดือนนี้ใครอยากช็อป
ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
พบกับวัน Payday ช็อปมันวันเงินเดือนออก
และฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวิโก้และโคลินจะทำทุกอย่างโดยที่ไม่มี stunt double พวกคุณทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันดูหนังอย่างปลาบปลื้ม ยินดีด้วยรอน คุณเพิ่งสร้างภาพยนตร์ระทึกขวัญที่สะเทือนใจที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้ แม้ว่าเราจะทราบผลของเหตุการณ์นี้แล้ว คุณก็ยังทำให้เรารู้สึกว่านักดำน้ำเหล่านี้ต้องเจออะไรบ้าง และสถานการณ์มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้จริงๆเรามาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ฉันดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกสะเทือนใจมาก นี่คือภาพยนตร์ที่คุณต้องดูอย่างแท้จริง และมันก็สร้างจากเหตุการณ์จริง แต่ว่าไม่ได้นำสำหรับคนที่กลัวที่แคบ คนต่อมากล่าวเสริมว่าพระเจ้าช่วย หนังเรื่องนี้มันติดตาฉันไปทุกหนทุกแห่ง ทุกคนมารวมตัวกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่เป็นหนังที่ดี ทุกฉากช่างยอดเยี่ยมจริงๆ พวกเขาทำได้ดีมากกับเรื่องนี้มันทำให้ฉันร้องไห้ กลัวและตื่นตระหนกจนแทบสติแตก และฉันก็ได้พบกับฮีโร่ในชีวิตจริง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยอดเยี่ยมมาก โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ชอบพื้นที่แคบ และในขณะที่ฉันกำลังดูหนังอยู่ มันก็ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ หนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในพื้นที่แคบๆ เหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆ และมันก็ทำออกมาได้อย่างเหมือนจริงมาก ฉันคิดว่าพวกเขาต้องถ่ายทำในถ้ำที่ไหนสักแห่งแน่ๆ เรามาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ฉันดูหนังเรื่องนี้2 ครั้งแล้ว มันเหลือเชื่อมาก โดยเฉพาะความสมจริงนั้นช่างน่าเหลือเชื่อเหลือเกิน ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็เข้ามาแสดงความรู้สึกเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับ บอกว่าตั้งแต่เหตุการณ์จริงเกิดขึ้น ฉันอยากเห็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเหตุการณ์นี้ แต่ว่าที่ผ่านมามันก็ทำให้ฉันผิดหวังอย่างมาก ฉันเป็นนักผจญเพลิง รู้ว่าแพทย์ที่ได้รับการฝึกฝนด้านการช่วยเหลือผู้คนในสถานที่ที่ยากลำบาก มันยากแค่ไหน แต่ว่าการแจกออกซิเจนในพื้นที่ที่มีการระบายอากาศต่ำ อากาศถ่ายเทไม่สะดวก หรือว่าในที่ที่มีก๊าซที่อาจจะเป็นอันตราย ควบคู่ไปกับการเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบ ที่มีทัศนวิสัยที่จำกัด ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะทำทั้งหมดนี้ภายใต้น้ำที่ไหลแรงได้อย่างไร ผู้คนเหล่านี้เป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงในทุกแง่มุม ช่างเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันดูหนังเรื่องนี้เมื่อคืนก่อนนอน และมันก็ทำเอาฉันนอนไม่หลับหลังจากนั้น ดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นจนตาค้าง นี่คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่อุทิศให้กับฮีโร่ในชีวิตจริงทุกคน จากนั้นความคิดเห็นต่อมานะครับคนที่แสดงความรู้สึกว่า ฉันเป็นคนเดียวที่ร้องไห้หรือเปล่า เมื่อนักดำน้ำคนหนึ่งขอโทษคนอื่นในตอนท้าย ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับคนที่กล่าวว่า ฉันเพิ่งดูหนังจบและต้องบอกว่ามันเป็นงานสร้างภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าฉันจะจำเรื่องราวและผลลัพธ์ที่จับใจคนทั้งโลกได้เมื่อ 4 ปีที่แล้ว แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกา ฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า ฉันจะรู้สึกวิตกกังวลและตึงเครียด พร้อมกับมีความสุขได้มากขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ที่มีการฉายร่วมกับนักแสดงในเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้มอบประสบการณ์ที่ตึงเครียดและน่าทึ่งที่สุดของปี และมันก็คุ้มค่ามาก คุณต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ให้ได้ มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ในฐานะที่ฉันเป็นนักประดาน้ำ ฉันอดตื่นเต้นไปกับหลาย ๆ เหตุการณ์ไม่ได้เช่นกัน นี่คืองานกำกับที่สวยงาม ฉันรักคนไทยและแผ่นดินไทยมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับคนที่กล่าวว่า เราไม่ได้เห็นอะไรที่บ้าๆและกวนประสาทแบบนี้มานานแล้ว มันน่าทึ่งที่พวกเขามาพร้อมกับแนวคิดหนังกู้ภัย และยิ่งบ้ามากขึ้นไปอีกที่ทำให้คนดูเหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอัศจรรย์นี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวถึงผู้กำกับนะครับ บอกว่า ฉันคิดว่าคุณบรรลุเป้าหมายทั้งหมดแล้วรอน ฉันรู้สึกถึงความกังวลอย่างมากมาย ตลอดทั้งหนังเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนดูมีส่วนร่วม เรื่องดีทำได้ดี ความคิดเห็นต่อมานะครับ
พี่เวียร์หล่อมาก
เมื่อคืนฉันได้ดูหนังเรื่องนี้ก่อนนอน และมันก็ทำให้ฉันนอนไม่หลับถึงเช้า ฉันรู้สึกแย่มาก นี่คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่อุทิศให้กับฮีโร่ในชีวิตจริงทุกคน ความคิดเห็นต่อมานะครับ การช่วยเหลือทั้งหมดเป็นปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เล็กๆ นับพันที่รวมกันเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ จนถึงตอนนี้ฉันยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่พวกเขาทำได้เลย คนต่อมากล่าวชื่นชมว่า หนังเรื่องนี้ถ่ายทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ช่างเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่ง แม้ว่าคุณจะรู้ผลสรุปอยู่แล้ว แต่ว่าคุณยังไม่ทราบรายละเอียดและวิธีที่ทุกคนช่วยให้บรรลุในปาฏิหาริย์ครั้งนี้ รวมถึงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาก็น่าทึ่งเช่นกัน ต่อมากล่าวว่า นี่คือการบันทึกประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่ง ขอแสดงความนับถือต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคน และฉันก็เสียใจมาก
My films are always personal. Nope stands apart from my other films in that
มากกับชายหนุ่มที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ คนต่อมานะครับ ขอชื่นชมผู้กำกับ นักแสดงและทีมงานทุกคน และขอแสดงความเคารพฮีโร่ในชีวิตจริง นักดำน้ำเหล่านี้ รวมถึงคนนับร้อยที่มารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ คนต่อมากล่าวว่า ฉันรู้ว่านี่เป็นหนังที่ตัดต่อยาก หนังเรื่องนี้มันสร้าง สร้าง และสร้างความกดดัน ความเครียด ความหวาดกลัว ความรู้สึกทั้งหมดมันถล่มลงมาสู่คนดู ฉันไม่เคยมีประสบการณ์กับการดูภาพยนตร์แบบนี้ มันเป็นหนังที่ยอดเยี่ยม ฉันขอแนะนำอย่างยิ่ง นี่คือเรื่องจริง และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริง เรามาที่ความคิดเห็นต่อมาซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับคนที่กล่าวว่าฉันได้ดูหนังเรื่องนี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นความพยายามอันยอดเยี่ยมของรอนฮาวเวิร์ดที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะรักษาเรื่องราวให้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงที่สุด ฉันชอบหนังเรื่องนี้และประทับใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกคนควรดูหนังเรื่องนี้ มันทำให้ฉันมีความหวังในอนาคต เรามีฮีโร่มากมายที่เดินอยู่ท่ามกลางพวกเรา โดยที่คุณอาจจะไม่มีวันรู้เลยก็ได้ เอาล่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ครบถ้วนนะสำหรับความคิดเห็นของแฟนภาพยนตร์ชาวต่างชาติ ที่มีต่อภาพยนตร์เรื่อง Thirteen Lives นะครับ กับเรื่องราวหลังจากที่พวกเขานะครับได้ชมกันไปแล้ว แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ